แต่ว่ามันเพียงแต่ว่าเราไม่ได้รู้ทันตอนที่เปลี่ยนเท่านั้นเอง มันมีทุกข์เกิดขึ้นจริงแต่ค่ะแต่มันไม่รู้ทันไม่ได้ดูทุกข์ตัวนั้น
เพราะว่าตามหลัง
แต่เปลี่ยน
ไม่เป็นไรหรอก แต่ก็เป็นเครื่องสังวรไว้สำหรับต่อไป
มันจะไวกว่า
ทำไปก่อนนะแล้วก็เกิดรู้ตามหลังกันมาเมื่อตะกี้ไม่ได้ดู แต่ว่าอย่างนี้ก็มีแต่คนที่ พอจะมีความสังเกตอยู่บ้าง ถ้าไม่มีความสังเกตไม่คิดจะสังเกตเลยก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็เลยกลายเป็นว่าบางทีก็มีการดูทุกบางทีก็ไม่ได้ดู
อาจารย์คะ
ดูหรือไม่ดูก็ไม่รู้
ถ้าทำไปพร้อมๆกับรู้นะคะแต่ไม่ได้รู้เป็นอย่างที่อาจารย์สอน คือรู้ทุกอันนั้นอ่ะพร้อมกับขยับตัวอะไรอย่างนี้อันนี้ถือว่า นึกว่าถูกไหมคะ
ก็ได้ก็จะทันก็ตอนนั้นก็ได้
รู้ตอนนั้นก็ทำตอนนั้น
รู้ตอนนั้นไปเลย
มีสติในก่อนที่จะกำลังจะเปลี่ยนมีสติกำลังจะเปลี่ยนอิริยาบถ
แต่ความรู้ว่าเป็นทุกข์อะไรเนี่ยมันจะ คล้ายๆมัน
ทุกมีแล้ว
ทุกข์มีแล้วแล้วก็
ไปรู้พร้อมกับเวลาเปลี่ยน
แต่ไม่ใช่
ลืมนึกไปลืมนึกว่าจะเปลี่ยนแก้ทุกข์ ไม่ได้นึกไงก็คือทำไปเลยแต่ถ้าจะทำก็คือจะต้องนึกแบบนี้
คล้ายๆค่ะ คล้ายๆ
อันนี้มันไม่ถูกอ่ะต้องนึกก่อนความจริงไอ้
เอ๊ะนึกก่อนเนี่ยมันก็ไม่ถูก
ถ้าไอ้ความจริงไอ้รู้สึกทุกข์น่ะมีอยู่ ค่ะ
อันนี้จะถือว่าทำถูกนะคะคือรู้สึกทุกข์พร้อมกับเปลี่ยน
ก็ไม่เห็นผิดตรงไหนนะ ค่ะไม่ผิดตรงไหน ก็มีสติในการที่จะกำลังเปลี่ยนนั่นแหละค่ะ ตอนแรกไม่ทราบนี่ไม่รู้แล้วก็แล้วกันไป ตอนนี้มารู้ตอนนี้ก็ดีแล้ว
คล้ายๆ
ก็ได้มีโอกาสได้ดูต่อไป
แต่ที่ว่านั้นมันโอกาสเช่นนั้นมันยาก เพราะเวลาเปลี่ยนมันก็แป๊บเดียว
ค่ะใช่
จะมารู้ทันตอนนั้นก็ไม่ค่อยจะมี ถ้าหากว่าก่อนนะ กำลังเริ่มจะเปลี่ยนนั้นยังไม่ทันได้ใส่ใจทุก จะมารู้ว่าตอนเปลี่ยน ฉับพลันมันยาก
ตอนแรกไม่ได้ดู
อ๋อถ้าไม่ได้ดูแต่ว่า
พอเป็นทุกข์ปั๊บมารู้สึกขึ้นมาก็เปลี่ยนเลย
เปลี่ยนไปเลยไง
เปลี่ยน
บุคคลเรา
แต่ดูได้หรือเปล่าก็ไม่ทราบ
จากนั่ง ครับลุกขึ้นยืนอย่างนี้ไม่ใช่ว่าโอ้ นะดูนาฬิกาไปกว่าจะยืนได้10 นาทีไม่ใช่อย่างไร ก็แป๊บเดียวนะ ขนาดใส่ใจทุกข์แล้วนะ พอจะลุกขึ้นยืนยังทิ้งได้เลยนี่นะ ยังทิ้งได้เลยไม่ตาม
เจริญพรการดูทุกข์นี่เพื่อประโยชน์อะไร
ดูทุกข์เพื่อประโยชน์ได้ครับ
เพราะคนส่วนมากนี้แม้แต่ไม่ได้ดูแม้อะไรเขาก็เปลี่ยนได้ ในทีนี้ในการที่มากำหนดรู้ทุกข์เนี่ยเพื่อประโยชน์อะไร
เพื่อประโยชน์อะไรครับโยมไปดูทุกข์
ค่ะก็ถ้าไม่รู้ว่าเป็นทุกข์ก็เปลี่ยนไปเพื่อให้สบายนะคะ ใครๆเขาก็เปลี่ยนเพื่อให้สบายกันทั้งนั้นนะคะ อันนี้การที่มารู้ทุกข์ก็เพื่อว่าจะได้รู้ความจริงตรงกับความเป็นจริงว่า ความจริงแบบที่ต้องทำอย่างนี้เพราะทุกข์ จะสบายหรือไม่สบายจะอยากสบายหรือไม่สบายก็ต้องเปลี่ยนเพราะมีวิปลาสที่สำคัญว่าเป็นสุข ค่ะถ้าไม่รู้ทุกข์ก็ต้องเป็นวิปลาสนะคะ ค่ะละวิปลาสที่สำคัญว่าเป็นสุขไม่ได้ เดินยืนนั่งนอนเนี่ยเป็นไปเพราะความต้องการเพราะความอยากให้สบายใช่ไหม
อาตมาขอโอกาส ไอ้วิปลาสในส่วน เรามีสติออกไปที่อาการถือว่าละวิปลาสชั่วคราวได้ไหม
ได้เลย มีสติออกพิจารณาการ
ค่ะ
แต่ไม่มีความรู้ว่าเป็นโรค
สติอย่างเดียว ไม่มีความรู้ว่ารูปอะไร
แต่ที่แต่ละแค่นี้จะละวิปลาส
อาจจะกันเอากันก่อนนะคะยังไม่ได้ละหรอกค่ะ
กัน
กันวิปลาสได้ไหม ค่ะมีสติ
แค่มีสติ
แค่มีสติค่ะ
การจะกันได้
แค่มีสติรู้ในท่าทาง ค่ะ วิปลาสก็ยังไม่เกิดเลยนะคะแค่สติเนี่ย ค่ะ ก็เพียงแต่หยุดอยู่แค่นั้นกันได้ ค่ะ
การที่ไปจับอยู่ที่อาการท่าทางเฉยๆอยู่นานๆแล้วก็ยินดีพอใจอย่างนั้นชื่อว่าวิปลาสหรือ
นั่น
ก็นั่นก็จะพอใจได้อีก
เปล่า
ไม่ได้ไม่น่าจะถือว่ากันนะ
เอาถ้าพอใจมันก็ไม่ได้
ไม่น่าจะถือว่ากันในแค่นี้
ถ้าจับอยู่แล้วพอใจก็เป็นอันว่าไม่ได้เพียงแต่รู้สึกในท่ายังไม่รู้ว่าเป็นรูปอะไร
อาจารย์มีขณะอธิบายโยนิโสมนสิการความรู้สึกตัว
อาจจะว่าอธิบาย
โยนิโสมนสิการ
อาจารย์อธิบาย คุณจะได้ฟังจากครู
ความจริงเป็นคนละอย่างโยนิโสมนสิการกับความรู้สึกตัว นะ แต่ว่าเป็นปัจจัยกัน คือโยนิโสมนสิการเป็นปัจจัยแก่ความรู้สึกตัว หรือว่าความรู้สึกตัวจะเกิดได้เพราะอาศัยโยนิโสมนสิการ ความรู้สึกตัวนี่เป็นชื่อของปัญญา ปัญญาต้องมีเหตุมีปัจจัยเหตุปัจจัยของปัญญาก็คือโยนิโสมนสิการนะครับ ทีนี้โยนิโสมนสิการนั้นคืออะไรถ้าไปอธิบายขยายศัพท์น่ากลัวว่า จะเป็นเรื่องยาวนะครับ เอาเป็นว่าใส่ใจอารมณ์ที่ควรใส่ใจ ซึ่งหากใส่ใจแล้ว นะครับปัญญาที่ยังไม่เกิดก็จะเกิดขึ้น ที่เกิดขึ้นแล้วก็จะถึงความเจริญ เพราะฉะนั้นในเวลานั้นเราก็ดูสิว่า อะไรเป็นอารมณ์ที่ควรจะใส่ใจ นะเรากำลังจะเปลี่ยนอิริยาบถอย่างนี้ อะไรเป็นอารมณ์ที่ควรใส่ใจ ก็พบว่าความปวดเมื่อย นะครับ อันเป็นความทุกข์ประจำอิริยาบถนั้นๆ ที่เราทรงอยู่นานๆนั่นแหละ ทุกข์นั้นนั่นแหละ เป็นอารมณ์ที่ควรใส่ใจ นะถ้าเราไปใส่ใจอารมณ์นี้ ในเวลานั้นก็ชื่อว่าเราเป็นผู้มีโยนิโสมนสิการ ก็จะเป็นเหตุให้เกิดความรู้ที่นับว่าเป็นปัญญาต่อไป ประการแรกก็จะรู้ว่าเปลี่ยนไปทำไม นะครับเปลี่ยนทำไม ถ้าไม่ใส่ใจทุกข์แล้วก็จะไม่รู้เลย ว่ายืนทำไมนั่งทำไมเดินทำไมนอนทำไม แต่เพราะไปใส่ใจทุกข์ก็ทีเดียว เลยเกิดความรู้ขึ้นมาได้ เลยว่ายืนเนี่ยยืนทำไม อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ในความรู้ว่าทำไมต้องยืนนั่นแหละนะยืนที่ <coughs> ไม่ยืนไม่ได้หรือทำไมต้องยืนนั่นเป็นปัญญา ปัญญาอย่างนี้นะครับนับว่าเป็นความรู้สึกตัวอย่างหนึ่งนะเป็นสัมปชัญญะเกิดจาก โยนิโสมนสิการนั้นแหละ หรือแม้ปัญญาที่กำหนดได้ว่าเป็นนามเป็นรูป ซึ่งก็เป็นความรู้สึกตัวอยู่เหมือนกัน ก็เนื่องมาจากโยนิโสมนสิการใส่ใจ เหตุจำเป็นที่ต้องใช้อิริยาบถอันนี้แหละนะครับ เกิดขึ้นมาด้วยการใส่ใจ อารมณ์ที่สมควรนี่แหละ ถ้าหากว่าเราไม่ใส่ใจ ทุกข์ ที่เป็นเหตุให้เราเปลี่ยนหรือเป็นเหตุให้เราใช้อิริยาบถนั้นๆซะก่อน พอใช้ไปแล้ว นะ แม้จะทำความรู้ให้เกิดขึ้นได้ ว่าอันนี้เป็นนามอันนี้เป็นรูปนามอะไรรูปอะไรความรู้นั้นก็ไม่ใช่เป็นความรู้ของปัญญาเลย นะ เป็นเพียงสัญญาเท่านั้นคือจำได้แล้วมาบริกรรม ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เข้าใจยากสัมผัสยากเหลือเกิน ว่ามันต่างกันยังไง ถ้าหากว่าเราไม่เคยได้ความรู้สึกตัวขึ้นมาเป็นเครื่องเปรียบเทียบบ้าง ก่อนหน้านั้นไม่เคยได้บ้าง นะแต่ถ้าหากว่าได้บ้างก็จะเปรียบเทียบกันได้ว่าอันนี้มันจะเป็นความรู้สึกตัวหรือไม่เป็นประการใดรู้สึกแต่ว่าเป็น สัญญา จำได้และเอามาบริกรรมเท่านั้น เป็นเรื่องยากแต่ก็พอจะชี้แนะกันได้ ว่าถ้าหากก็เกิดความรู้สึกตัว นะในคราวที่กำหนดลงไปว่าเป็นนามเป็นรูปจริงๆแล้วเราก็จิตใจจะต้อง เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับ คือว่าก่อนหน้านั้นไม่เคยเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีความรู้สึกนั้นมันพิเศษ พิเศษ พิเศษพิเศษเนี่ยมันลำบากจังเลยนะมันพยายามจะพูดถึง <laughs> เดี๋ยวก็ต้องการอยากได้ <laughs> คือว่า เอาแค่นี้ก็แล้วกันนะไอ้ผลที่เกิดขึ้นนะ คือไอ้ความยินดียินร้ายไม่อาศัยเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ก่อนหน้านั้นไม่เคยรู้เลยนะ ว่าจิตใจที่ท่านเรียกว่าความยินดียินร้ายไม่อาศัยมันเป็นยังไง นะ มันเป็นยังไงเกิดจะมารู้จักกันตอนนี้ตอนนี้เกิดมีความรู้สึกตัวเกิดขึ้นสามารถทำให้เกิดได้ นะครับ เดี๋ยวตอนที่ไม่เกิดแล้วก็อาจจะคาดคะเนหรืออาจจะไปตัดสินเอาง่ายๆอย่างนี้แหละความยินดียินร้ายไม่อาศัยแล้วเกี่ยวกับว่าจิตมันสงบไม่วุ่นวายอะไรอย่างนี้เป็นต้น คล้ายๆกับว่าไม่ต้องการอะไร นะก็หมดความยินดียินร้ายไป แต่ถ้าหากเราลองพิจารณาสักนิดว่าชอบไหมว่าไอ้ความ สงบแบบนั้น <laughs> แต่ที่จิตสงบไม่ดิ้นไม่ชอบไหม นะไปวัดกับอารมณ์ภายนอกว่ารูปเราก็ไม่ต้องการเสียงเราก็ไม่ต้องการ นะใครมาว่าอะไรเราตอนนี้เราก็จะไม่โกรธอะไรอย่างนี้ เราไปนึกถึงอารมณ์ภายนอก แล้วก็มาตัดสินว่าเราเนี่ยเวลานี้ความยินดียินร้ายไม่อาศัยเราปฏิบัติถูกต้องและมีความมีปัญญามีความรู้สึกตัวแล้ว นะ แต่ลองถามตัวเองสักนิดว่า ความรู้สึกแบบนั้นไอ้ที่ได้เวลานี้นะชอบไหมพอใจไหมที่ได้มานะเป็นเครื่องสังเกตเหมือนกันนะถ้าพอใจอะไรก็แสดงว่าไม่ใช่หรอก นะอย่างน้อยที่สุด จิตที่ไม่ดิ้นรนที่สงบเนี่ยตัวพอใจถ้าหากมันเกิดเสียไปนะใครมารบกวนเนี่ยบางคนโกรธเลยนะ มารบกวนให้ตัวไอ้ ที่ตัวเองว่าเป็นความรู้สึกตัวหมดไปอ่ะก็จะโกรธเขาอ่ะ แต่ว่าถ้าเป็นความรู้สึกตัวจริงๆนะมันจะ ไม่เป็นอย่างนั้น ไม่มีอะไรเป็นที่ตั้งแห่งความยินดียินร้ายได้เลยนะตรงจุดนั้นนี่เป็นเช่นนี้ ซึ่งไม่เคยรู้จักไม่เคยพบไม่เคยสัมผัสมาก่อน เกิดมารู้จักมาสัมผัสมาพบเอาตอนนี้ นะครับ นี่แหละถ้าได้สักบ้างนะครับก็จะได้อาศัยเป็นเครื่องเปรียบเทียบ นะ ในการปฏิบัติที่ยังมีสืบต่อไป เวลานี้เรามีความรู้สึกตัวหรือไม่มีประการใด
ขอโอกาสโยมอาจารย์
ครับ
สมมติว่าพอได้ความรู้สึกตัวแล้วพอหลังจากที่ได้ความรู้สึกตัวแล้วเราดีใจ
ดีใจได้ครับ
ว่าเราได้ตัวแล้ว
เป็นอย่างนี้เวลาเกิดความรู้สึกตัวนะกับรู้ความรู้สึกตัวนะ ตัวเขาเองมันไม่มีความยินดีในอะไรเลยเวลานั้นความยินดีเวลาจะไม่อาศัย นะครับ แต่ว่าไอ้มันมีนะครับถ้าหากว่าเพราะว่าเราก็ไม่ใช่ว่าละกิเลสได้อะไรได้ นะและความรู้สึกตัวอะไรที่ได้มาก็ยังใหม่ไม่ได้มีกำลังอะไรที่จะ ป้องกันได้กิเลสนะกำจัดกิเลสอะไรกันนักหนา ก็พอใจว่าเราปฏิบัติได้ อย่าว่าแต่แค่นี้เลยครับแม้เกิดวิปัสสนาญาณเห็นสามัญลักษณะก็ยังเป็นอารมณ์ของความพอใจได้ญาณก็ยังเป็นวิปัสสนูปกิเลสได้แต่อารมณ์ที่ญาณเห็นไม่เป็นที่ตั้งของความยินดีเลย
หลังจ
เป็นตัวญาณเองเป็นที่ตั้งของความยินดี
ากเห็นแล้ว
อยากเห็นแล้วนะ ก็อยากจะให้มีอย่างนั้นต่อไปอีกอย่างนี้ นะทีนี้ไม่ได้ อะไรนะไม่ได้สังเกตไว้ว่างั้นว่าตัวเองทำยังไงถึงได้เกิดความรู้สึกเช่นนั้นขึ้นมานะไม่ได้สังเกตไว้หมดไปอย่างนี้ ทำให้เกิดใหม่ต่อไปไม่ได้ก็ขัดเคืองได้เหมือนกัน นะหงุดหงิดรำคาญได้เหมือนกัน
แสดงผลขณะที่ได้ความรู้สึกตัวนั้นจะผู้ปฏิบัติจะสังเกตเห็นเลยไหมว่าความยินดียินร้ายนั้นไม่อาศัย
รู้สึกกับแต่ก็อาจจะ จำแนกไม่ได้ว่า อะไรอย่างนี้เป็นความยินดีไม่อาศัยอย่างนี้ความยินร้ายไม่อาศัยแต่จิตใจเนี่ยเป็นจิตใจที่ความยินดียินร้ายไม่อาศัย
แต่มาคิดว่าความยินดียินร้ายไม่อาศัยนี่มันไม่เด่นชัด
และอะไรถึงจะเด่นชัด
ความรู้สึกที่ว่า ความรู้สึกที่ไปรู้อย่างนี้อาการที่มันอย่างนี้มันแปลกไม่เคยเห็นอย่างนี้น่าจะเด่นชัดกว่า
ก็อย่างนั้นมันไม่ใช่ที่จิตใจที่นี้อันนั้นมันอารมณ์นะ อารมณ์
ความรู้สึกที่เข้าไปเห็น
ครับ อาชีพปลอดพ้นจากอัตตาอะไรนะไม่มีอัตตาก็เป็นอาศัยมันมีแต่นามรูปเอาแค่จริงๆอะไร นั่นก็มันก็ส่วนหนึ่ง แต่ทีนี้ด้านจิตใจก็ต้องเป็นอย่างนี้
เดี๋ยวตอนนี้อาตมาขอโอกาสนิดนึงนะโยมอาจารย์ ถ้าเกิดว่ามันแปลกด้วยสมาธิอย่างโยมอาจารย์ นี่แปลว่า
แต่ด้วยสมาธินะก็ชอบดี
แต่
ครับ
ว่าเกิดว่าเราไม่เคยอารมณ์นี้เราก็ไม่เคยเจอเหมือนกันเกิดว่าเราไปเจอด้วยอำนาจของสมาธิ
แต่พอใจอารมณ์ยังเป็นที่ตั้งแห่งความพอใจได้เพราะว่ามันทำให้เราสงบก็เลยพยายามที่จะให้สงบอยู่กับอารมณ์นั้นต่อไปอีก
ตรงนี้แล้วคนสมมติว่าผู้ปฏิบัติใหม่ก็จะรู้ได้ไงโยมอาจารย์ว่าไอ้ตรงนี้มันเป็นด้วยอำนาจสมาธิหรืออำนาจด้วย
ก็ผมถึงได้บอกว่าถ้าหากไม่ได้เกิดความรู้สึกตัวขึ้นมาเปรียบเทียบสักครั้งแล้วก็รู้ยากแต่ถ้าหากไม่มีความรู้สึกตัวนะมีอย่างเดียวกันนั้นนะ มันมีสองอย่างเนี่ยใช่ไหมสติกับสัมปชัญญะ แล้วก็เหลืออยู่อย่างเดียวคือสติสติก็จะเอาแต่สงบคราวนี้เป็นเช่นนี้ก็อาจจะชอบทีนี้ยิ่งสงบยิ่งชอบ พอแล้วก็ ใจก็ไม่ได้ไปฟุ้งซ่านหาอารมณ์อื่นก็อาจจะเข้าใจว่า ไม่ได้นามรูปอยู่กับนามรูปตลอดเวลา ความจริงหานามหารูปอะไรไม่ได้เลย ได้แต่อารมณ์มันเป็นที่ยึดเหนี่ยวของจิตไว้เฉยๆเท่านั้น
นั้นตรงนี้จะอาศัยอะไรโยมอาจารย์ว่า เมื่อที่เราได้ความรู้สึกตัวเนี่ย
มาสังเกตตอนโน้นเลยตอนใช้อิริยาบถ ว่ามีโยนิโสมนสิการในการใช้อิริยาบถจริงหรือไม่ตรงนู้นเลย
ต้องพิจารณาถึง
ต้องด่านแรกไปตรงนั้นก่อน
แล้วความรู้สึกตัวแต่ว่ากันที่ความยินไว้อยู่วัดได้ เหตุ
อ๋อมันสังเกตไม่ได้ ถ้าเราหากว่าเรา ยัง ไม่เข้าถึงจุดนี้เราจะมาสังเกตได้ตั้งแต่ต้นยังไม่ได้ ได้แต่ทำเหตุ นะเพื่อ ได้แต่ทำเหตุอย่างเดียวท่านบอกว่าผลอย่างนี้เกิดจากเหตุอย่างนี้นะครับเราก็ได้แต่ทำเหตุอย่าง เวลาผลเกิดขึ้นมาก็รู้เอง นะ เป็นอย่างนี้
นี่เราเข้าใจว่าเหตุมันเป็นผล
นะ
เข้าใจว่าเหตุมันเป็นผล
ใช้ส่วนมากก็บอกว่าเห็นกันทั้งนั้นแหละนะครับ บอกว่าเห็นกันทั้งนั้น
การรู้
ถ้าหากว่าใส่รู้เลยนะว่าอันนี้ใช่อันนี้ไม่ใช่ครับแม้อาจารย์ก็แทบจะไม่มีงานทำ ที่นี่เป็นภาระของอาจารย์ก็เกี่ยวกับว่าไม่รู้ว่าอย่างนี้มันไม่ถูก นะมันไม่ใช่ ครับ
เจริญพรที่รู้ว่าเป็นทุกข์กับมีความรู้สึกว่าจำเป็นต้องเปลี่ยนเพื่อแก้ทุกข์ มันต่างกันอย่างไร
ใส่ใจทุกข์ทุกข์นั้นมีแล้วนะครับใส่ใจทุกข์
รู้แล้ว
รู้แล้ว ทีนี้เปลี่ยน พอเราใส่ใจทุกข์นะเราไม่ต้องไปทำความรู้ให้เกิดเลยว่าฉันจะต้องเปลี่ยนแก้ทุกข์ ถ้ามุ่งจะไปทำความรู้นี้ให้เกิดอีก นะตั้งที่ใส่ใจทุกข์แล้วจะกลายเป็นการบริกรรม
นึกเอา
ทำให้ตรงกับที่อาจารย์สอน นะผมยิ่งชอบยกอุปมาไอ้ก้านไมโครโฟนนี่แข็งเราจับเข้าไปแล้วอย่างนี้
ต้องนึก
โดยมันแข็งนะ มันไม่ได้อ่อนหรอกนะต้องนึกตามไปไหมมันไม่จำเป็นแล้ว นะแล้วมันจะเสียหายอะไรไหมก็ไปนึกตามมันมีข้อเสียหายนะคือจะไม่สนใจสภาพความจริงเยอะ มาสนใจคำพูดบัญญัติที่บริกรรม น้ำหนักมันจะไปที่ตรงนั้น นะครับ เพราะฉะนั้น พอใส่ใจทุกข์แล้วมันจะเปลี่ยนไปเพื่อประโยชน์อะไรช่างมันเอาอย่างนี้ นะหน้าที่ถ้าเราใส่ใจทุกอย่างเนี่ยเอาที่ดูที่เปลี่ยนไปเพื่ออะไรหลังจากใส่ใจทุกแล้ว นะครับ
จำเป็นไหมว่าถ้าหากว่าเราใส่ใจทุกข์แล้วเนี่ยต่อไปจะต้องรู้ว่า ต้องจำเป็นต้องเปลี่ยนเพื่อแก้ทุกข์
ถ้าเกิดความรู้จะถ้าใส่ใจทุกข์แล้วจะรู้ทีเดียวว่าเปลี่ยนแก้ทุกข์ แต่ว่า มันเป็นอย่างนี้ความรู้นั้นมันหายได้ฉับพลัน รู้นะไม่ใช่ไม่รู้ รู้แล้วก็หายต่อมไปเพราะอะไร
เหตุที่หายไปเพราะ
ก็เพราะไม่สำรวมในเวลาจะเปลี่ยนจริงๆนะ
หมายถึงตอนเริ่มต้นหรือว่าตอนกำลังจะเปลี่ยน
แล้วตอนเริ่มจะเปลี่ยนนั่นแหละใส่ใจทุกข์
และที่บอกว่ามันทิ้งไปที่บอก
ทิ้งไปก็เกี่ยวกับว่าไม่สำรวมไม่ใช่เราตั้งใจทิ้ง นะ แต่ตั้งใจทิ้งก็ไม่มีมีแต่ตั้งใจจะจับนี่นะ
อาจจะได้หลายเหตุนะที่ทิ้งเนี่ย อาจจะเกิดจาก ปรารภอารมณ์ ข้างหน้าก็ได้ นั่งอยู่ก็อยากจะไปเดิน
อ๋อถ้าหากว่าอยากจะไปเดินโยนิโสมนสิการไม่มีแล้ว นะไม่มีเลยนี่พูดถึงว่ามีนะครับ
คือทุกข์มีก่อนไงแล้วก็ใส่ใจทุกข์นั้น
มี
เสร็จแล้วพอจะเปลี่ยนไปจริงๆ
ได้แต่นึกถึงทุกข์ไม่ได้ใส่ใจถ้าทุกข์เกิดขึ้นแล้วนะบางทีถามว่าทุกข์อะไรอยู่ที่ตรงไหน ไม่รู้ไม่เคยรู้ บอกว่าใส่ใจทุกข์ไปกินน้ำใส่ใจทุกข์ทุกข์อะไรอยู่ที่ตรงไหน ลุกขึ้นไปเดินอย่างเงี้ย ใส่ใจทุกข์นะวันนั่งรูปนั่งเป็นทุกข์รู้แล้วนะไปเดินแม้เดินอยู่ได้ทั้งวัน เรียกว่าทำอะไรเมื่อยนะนั่งทรงกายในท่าไหนเกิดเมื่อยก็ต้องแก้ด้วย รูปเดิน โดยการเดิน
ถ้ามีความต้องการเกิดขึ้นก่อนก็แสดงไม่
มีแล้วความต้องการมีแล้ว
มีโยนิโสแล้ว
ไม่มีหรอกโยนิโสมนสิการไม่มี
ทีนี้เอาในเมื่อทุกข์เกิดขึ้นแล้วก็ใส่ใจทุกข์
ครับ
พอจะเปลี่ยนก็นึกถึงทุกข์ที่จะต้องเปลี่ยน อย่างนี้ที่ว่ามีโยนิโสหรือยัง
ถ้าทำใส่ใจทุกข์แล้วทำไมจะต้องไปนึกถึงทุกข์อีกล่ะ
ผู้ปฏิบัติส่วนมากชอบไปนึกถึง
ไม่แน่ใจอ่ะ
ไม่แน่ใจเลย
มันเกิดไอ้ก่อนเรื่องมันก็สัมผัสจริงๆนะแล้วก็ใส่ใจปุ๊บถูก
ครับ
มันมีทุกข์จริงแต่พอจะเปลี่ยนจริงๆก็ไปนึกถึงมัน
แต่มันย้อนกลับมาที่ใจ มันก็ย้อนกลับที่ใจนึกเอง นี่มันสลับกันเนี่ย
ก็ใส่ใจทุกข์แล้วก็สำรวมนะ ก็เปลี่ยนไปก็สำรวมไปในอาการที่เปลี่ยน ก็แค่นั้นก็พอแล้ว
ทีนี้ใส่ใจทุกข์แล้วแต่พอเราเปลี่ยนไปแล้วไม่ได้ดูแล้วก็เผลอไป อย่างนี้ก็ไม่รู้อีกเหมือนกัน
ถ้าเผลอไปก็เผลอไปถ้าเรื่องของการเผลอนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะ
ตอนนี้มีแต่สติก็รู้ทุกข์ได้โยมอาจารย์และมีสัมปชัญญะก็รู้ทุกข์ได้ตอนนี้ไอ้รู้ทุกข์สติกับรู้ทุกข์ด้วยสัมปชัญญะ รู้ทุกข์ที่มีแต่สติกับรู้ทุกข์ที่เป็นสัมปชัญญะมีความแตกต่างกันในตรงนี้มันจะแตกต่าง
เป็นไงรู้ทุกข์
อาจารย์เดี๋ยว ท่านพอจะได้เข้าใจว่าท่านจะ เดี๋ยว
รู้ทุกข์ด้วยสติของท่านเนี่ยเป็นยังไง ตัวรู้ทุกข์ด้วยสติ
คือสมมติว่าทุกข์เราก็รู้เลยโยมอาจารย์ว่าทุกที่เข่านี่จ้ะ
ครับ
สมมติว่าทุกที่เข่าเราก็รู้ทุก คือตรงนี้ที่อาตมาถามหมายความว่า อาตมาสงสัยอาตมาถามโยมอาจารย์ว่า ลักษณะที่ทุก รู้ทุกที่ รู้จัก รู้ด้วยสติกับรู้ทุกด้วยสัมปชัญญะความแตกต่าง
ถ้ารู้ว่าเป็นทุกข์มันไม่มีแค่สติหรอก เพราะความรู้นะมันไปเป็นชื่อของปัญญา สติได้แต่ปรารภทุกข์
อาจจะหมายถึงว่ารู้ทุกข์ด้วยสัญญา
น่าจะสัญญาอะไรอย่างนั้นก็ได้
มันไม่น่าจะเป็นสัญญาโยมอาจารย์เพราะมีสภาวะรับรอง
ก็ถูกนะครับ ที่มันเป็นอย่างนี้คำว่าโยนิเดี๋ยวอธิบายโยนิโสมนสิการให้ก่อนนะ ในคำว่าใส่ใจเนี่ยนะครับ แค่ไหนถึงจะเรียกว่าใส่ใจ นะ บางคนก็มากไป จนกลายเป็นอะไรนะ เป็นพินิจพิจารณา นะครับน่าจะเรียกอย่างนั้น แต่พินิจพิจารณาไปมันก็เกินโยนิโสมนสิการไป
มีไปไข้ควร
นะบางคนก็น้อยเกินไปกลายเป็นเพียงนึกถึงเท่านั้น ก็ยังไม่เรียกว่า ใส่ใจนะ เหมือนอย่างนี้ คนเฝ้าประตูวัง นะครับ คนที่เดินไปเดินมาอยู่ข้างนอก เขตวังเขาก็เห็น แต่เรียกว่าเขาจะสนใจใส่ใจคนเหล่านั้นไหม คนที่เดินไปเดินมาทำกิจนั่นกิจนี่อยู่ภายในวังเขาก็เห็น ถ้าอยู่ในระยะสายตาที่เขาจะเห็นได้เขาก็เห็น แต่เรียกว่าเขาจะใส่ใจคนเหล่านั้นไหม นะ ทีนี้ มันมีอย่างนี้อีก คนจากในวังจะออกไปข้างนอก มาถึงประตูเขา นะนี่เป็นหน้าที่ที่เขาจะต้องใส่ใจว่ามีใครจะออกไปด้วยกิจธุระอะไรหน้าตาเป็นยังไงแต่งตัวยังไง ถึงคนข้างนอกจะเข้ามาก็เหมือนกัน ก็เป็นหน้าที่ของเขาแล้ว ถ้ายังไม่มาถึงประตูวังไม่ใช่ธุระ ที่จะต้องไปใส่ใจ นะครับทั้งที่รู้ที่เห็นว่าเป็น คนเดินไปเดินมาอยู่นะครับ เกิดจะใส่ใจก็ต่อเมื่อมีใครสักคนนอกวังจะเข้าไปในวังมาถึงประตูก็เป็นหน้าที่ครับ นะเขาก็จะตรวจสอบทีเดียว นะว่าชื่ออะไร เป็นหญิงเป็นชายอายุอะไรสักเท่าไหร่แต่งตัวอะไรเป็นยังไงเข้าจะเข้าไปด้วยธุระอะไรถึงจะออกไปนอกวังก็อย่างนั้นเหมือนกัน นี่ก็เหมือนกันบางคนนะครับเวลาปฏิบัติเอาแต่นึกถึงทุกข์ไม่ได้ใส่ใจหรอก นะครับ หากแต่ว่านึกถึงว่าทุกข์เกิดขึ้นแล้วอย่างเงี้ยมีทุกข์แล้วอย่างเงี้ยแล้วลุกไปเดินยังไม่รู้ว่ามีโยนิโสมนสิการ มันต้องใส่ใจที่ว่าทุกข์นั้นมันทุกข์อะไรอยู่ที่ไหน
แต่ตรงนี้ในที่อาตมาถามโยมอาจารย์อาตมาจะ โยงมาสู่เรื่องนี้ว่า
ครับ
ไอ้ลักษณะของทุกข์ที่เรารู้ด้วยสติหมายความว่าตรงนั้น เราไม่รู้ว่าทุกข์อะไรไม่ถึง
ครับได้แต่นึกถึงก็มีแค่สติไป นะ คือพอมีโยนิโสมนสิการเนี่ยชวนะโยนิโสมนสิการเนี่ยเป็นชื่อของ มโนทวาราวจนะ นะแต่มโนทวาราวจนะเกิดขึ้นดวงเดียวได้อะไรมันก็ต้องมีชวนะตามมานะ ซึ่งชวนะที่ตามมาก็จะมีแต่สตินะถ้าเป็นอย่างนี้
ที่มีสติหมายถึงว่าเปลี่ยนไปแล้วเนี่ย
แต่ถ้ามาหากว่า มีปัญญาด้วยนะก็จะต้องรู้รายละเอียดเกี่ยวกับทุกข์นะ นั่นนะเรียกว่าใส่ใจจริงนะชวนะเนี่ยเป็นเครื่องรับรองว่า <coughs> มีโยนิโสมนสิการในเรื่องนี้จริงแล้วก็จะ เกิดความรู้ขึ้นมานะว่าเราเปลี่ยนทำไมเดินทำไม เดินไอ้ในอย่างนั้นปัญญาเนี่ยนะครับ
อุปมาเหมือนคนเกี่ยวข้าวนะ
<coughs> นะ
อุปมาเหมือนคนเกี่ยวข้าว พอติดฟ้าลงเกี่ยว
อ๋อ เกี่ยวข้าวนี่นะคนเกี่ยวข้าวนะนี่เป็นปัญหาเลยจับนะโยนิโสมนสิการนะ ไอ้ที่ตัดเนี่ย ไอ้ที่ใช้เคียวตัดเนี่ยคือ ไอ้เคียวนี่คือปัญญา นะครับมือที่จับเหมือนโยนิโสมนสิการไอ้เคียวที่ตัดเหมือนปัญญาพระโยคาวจรเปรียบเหมือนบุรุษผู้จับ ผู้จับมัดข้าวแล้วก็เกี่ยวข้าว
ความรู้สึกว่าต้องเปลี่ยนเพื่อแก้ทุกข์เนี่ยเป็นปัญญาขั้นไหนในสัมปชัญญะสี่
สาธกะสัมปชัญญะ
อย่างเดียว
ครับ
ไม่รวมถึงสัปปายะสัมปชัญญะ
สัปปายะมีโอกาสหนึ่งเช่น จะไปเดินแก้ทุกข์อย่างนี้ นะข้างนอกยังออกไปไม่ได้ไม่สะดวก นะมีคนมา หาท่านอาจารย์ที่สำนักเยอะแยะไปหมด นะเราจะออกไปเดินไม่สะดวก นะครับ เพราะจะต้องไปพบเห็นผู้คนเนี่ยอาจจะต้องพูดต้องจาอะไรกัน นะจะเสียหายแก่กรรมฐานได้เวลานั้นก็ยังไม่ออก มีอย่างนี้สัปปายะสัมปชัญญะเรื่องนี้ก็ต้องรอบรู้เหมือนกันนะ
ถ้าเอาสัปปายะในการปฏิบัติกรรมฐานในที่นั้นไม่ได้ สะดวกในการปฏิบัติกัน
ก็นี่ไงออกไปเดินข้างนอกไม่สะดวกแก่การปฏิบัติ
ซึ่งไม่เกี่ยวกับ
ทั้งที่
ภายนอก
ถึงเวลาจะเดินแล้วนะ จะเดินแก้ทุกข์แล้วนะแต่ว่าออกไปเดินอย่างนั้นไม่ได้ถ้าจะเดินก็เดินอยู่ในห้องก่อน อย่างนี้ก็เป็นสัปปายะไปนะสัปปายะไม่ใช่สบายนะ อย่างที่เรามาใช้นะสัปปายะของท่านคือสะดวกท่าน
แล้วการที่เราเดินไปเนี่ยเรารู้สึกว่าไม่มองเนี่ยมันจะเป็นสัปปายะสัมปชัญญะโดยสติตรงเนี้ยที่รู้ว่าไม่ควรมองเนี่ยมันเป็น
ไม่ควรมองนะทำไมมันดูดในที่ใจของท่านด้วยทำไมถึงไม่มอง
คล้ายๆไม่สมควรมองนะรูป
เดี๋ยวกรรมฐานหลุด
มันไม่เกี่ยวกับกรรมฐานแต่ไม่ฟังแล้วกรรมฐาน แต่มันมีความคิดมันมีความรู้สึกว่าไม่สมควรมองไง คล้ายๆ
ก็ถูกแล้วเราก็ต้องมีความสำรวมนี่
มันก็เป็น
ถ้าไปอะไรที่ไม่ควรมองก็อย่าเพิ่งมองนะครับมองด้วยประโยชน์อะไรอ่ะถ้าเราจะมองอ่ะใช่ไหม มองไม่เห็นว่าจะได้ประโยชน์อะไร แต่ที่ บอกว่าเหลือบดูช่วยแอกอะไรไม่ท่านไปตั้งใจจะทำอย่างนั้นนะ คือท่านมองไม่เห็นประโยชน์ของการที่บุญมองไปข้างนั้นข้างนี้ท่านเลยมองช่วยแอกเอง นะครับ ไม่จะบังคับตัวเองว่าฉันต้องมองดูช่วยแอกนะ เดี๋ยวก็ต้องหาไม้เม็ดกันอีกช่วย แต่ว่ากันเล็กคน
แต่บางครั้งมันก็เลยนะมันเลยแล้วเป็นความระวังตัวไปเลย ไม่เกินการสำรวมไปมันจะเป็นได้
อ๋อ ได้ทำกรรมฐานอะไรอย่างนี้ได้ บังคับ
อย่างนั้นเราอยู่สองชั้นเนี่ยอยู่ข้างบนข้างล่างเนี่ย แล้วก็คล้ายๆระวัง คล้ายๆว่ากลัวข้างล่างเขาจะ ไม่สะดวกในการปฏิบัติจากเสียงอะไรเงี้ยบางทีก็
อ๋อ
ระวังไว้ การเดินการ
เกรงใจนะ
เกรงใจ
แต่อย่างนั้นมันก็อีกเรื่องหนึ่งสิครับ
ตรงนี้ไม่เป็นอะไรนะ
ถ้าอย่างนี้ไม่เป็นไร
ถ้าจะเป็นที่มันเป็นยังไง
ความจริงนะถ้าว่าเรามีความสำเนียกอยู่แล้วมันจะในเรื่องรบกวนคนอื่นมันแทบจะไม่มี
มันเป็นในตัวเนี่ย
มันเป็นไปในตัวครับ
เรื่องพรการที่รู้ว่าเป็นรูปเป็นนามเนี่ยเพื่อประโยชน์อะไร ถ้าจะรู้รูปเฉยๆนามเฉยๆโดยไม่รู้ว่าเป็นรูปอะไรนามอะไรจะเสียหายอะไรไหม
อ๋อ ก็ยังไม่อาจจะกระจายคณะความเป็นกลุ่มก้อนได้ นะ ก็ยังถือเอาอัตตาอยู่อย่างนั้น
ผู้ปฏิบัติใหม่ๆนี่เราจะ กระจายคณะสัญญาเลยได้ไหมว่ารูปแต่ละรูปนี่ต่างกัน
อ๋อไม่ได้เลยงั้นไม่เอา
รูปยืนก็ไม่ใช่รูปนั่งรูปนั่งก็ไม่ใช่รูปนอน กระจายอย่างนี้ก่อนได้ไหม
ก็ ถ้างั้นก็ไม่มีการปฏิบัติในเรียนอภิธรรมก็รู้แล้ว
เอาก็รู้โดยปริยัติไปก่อน
มันเป็นคนละรูปคนละนาม
รู้ได้สัญญาไว้ก่อน สัญญารู้ไว้ก่อน
แล้วก็
รูปแต่ละรูปต่างกัน
ท่านเอาแค่นี้ไงจะได้ไหมไม่ต้องทำ
ได้แค่สัญญา
ครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยนะคะถ้าหากว่าสมมติว่า ก็อย่างที่ท่านเขียนว่าคือว่า ไม่ได้บอกตัวเองว่านี่เป็นรูปยืนรูปนอนแต่รู้ถึงสภาวะความแตกต่างว่าไอ้รูปนี้ไม่เหมือนกับรูปเมื่อกี้นะ
อืม
รู้ในความรู้สึกรูปนี้รูปเมื่อกี้นี้ไม่เหมือนกันแต่ไม่ใส่ใจที่จะไปว่านี่มันรูปนั่งนี่มันรูปยืนเพราะกลัวจะไปติดบัญญัติอะไรตัวนั้นนะอย่างนี้ได้ไหมคะ
ได้ไม่เอานั่งยืนแต่ว่ามันต่างกันเยอะ
แต่มันต่างรู้เลยสภาวะรู้ว่ารูปนี้กับรูปเมื่อกี้ไม่เหมือนกันนะคนละรูป
ได้แล้วในการ
กลัวจะติดบัญญัติ
ข้าวตัวจะติดไป
ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวจะไปบอกตัวเองว่าเอามันรูปยืน
เลยรู้แต่ความต่างกันตามจริงรูปแต่ละรูปมัน
รู้ที่สภาวะรู้ว่า
รูปแต่ละรูปที่จะรู้ว่ารูปอะไรก็เพราะความต่างกันล่ะค่ะ แต่ไอ้ที่ไม่บอกอ่ะหมายถึงว่าบอกแล้วกลัวจะติดบัญญัติ อันนี้ยังไม่ได้ความรู้สึกอะสิฮะยังต้องคิดว่าอย่าไปบอกเขานะ ความจริงเขาก็ไม่มีชื่อหรอก ที่ว่านี่คือรูปนั่งนั่งนี่รูปนั่งนั่งนี่เป็นบัญญัติแต่มีท่าทางรับรองค่ะท่าทางนั่นแหละค่ะที่จะรู้สึกอะ ค่ะ
ไม่ใช่นึกว่า